Mission is simple. Take them out.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Gamer Fusion นะครับผมวันนี้อยู่กับผมนายจอห์นวิกนะครับผมวันนี้ก็มา
โอจะประ
ทำภารกิจ co-op อันแรกของ Counter Strike Global Offensive เลย <laughs> วันนี้มีคู่ co-op คือใครครับผมขอชื่อหน่อย
นาออสเองครับนาออส
นาออสนาออสมาแล้วนาออส
อันนี้เป็นการ warm up
นี่คือการ warm up ก่อนนะครับผม
เอ้ยยิงไม่โดน อะไรวะ
เรียบครับผม
แต่ AK เว้ย
ก็ สำหรับคนที่อยากดู cam นะออสนะครับผม <laughs> ผมพูดอะไรวะ
แคม
cam นะออสนะ
ไม่มี น้ำไม่มีนะครับผมแคม
อะไรนะ cam นะออสก็ติดตามได้เลยเพราะว่า โอ้จับละโอ้ตายตายเพราะว่าจะอัพลง2 cam ให้นะครับผมทั้งจอห์นวิกแล้วก็ นาออสด้วย ตอนนี้เรามาเข้าสู่ เขาเรียกอะไรภารกิจหลักกันเลยดีกว่าครับอันนี้ภารกิจเขาให้ทำอะไรครับผม
เป็น ป้องกัน bomb เนี่ย bomb site นะครับผม
บอม
ป้องกัน bomb site ไว้ไม่ให้ ผู้ก่อการร้าย <laughs> เพราะทำเสียงหล่อด้วยเนี่ย
ก็เผ็ดมันเป็นรอย ตาขอถามเลยหน่อยครับ
ครับผม
ความยากของภารกิจนี้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผมแค่ ยากเชี่ยๆเลยครับผม ไป tunnel มาไป
โอ้นะเจ็บปะ โอ้ทำไมเลือดไม่ตาย
ยิงเพื่อนนะครับยิงเพื่อนนะครับผม
มีเพื่อนนะครับผม
เดี๋ยวกูซื้อระเบิดก่อน
ไม่ต้องซื้อหรอกเชื่อผมดิ
ซื้อสักลูกหนึ่งเอามาให้ทุ่นแรง
วิ่งนะเลือดลดปะวะ
ไม่ลดไม่ลด
นี่ก็ตามสไตล์จอห์นวิกครับผมพักจาก GTA มามั่วในเคาน์เตอร์บ้าง
ตอนนี้เรากำลังรอ wave ที่2มาแล้ว
โอ้เพียบเลย โอ้ลูกหมด อ้าวแฟดตัวเองเฉย
เฮ้ย
ไม่ช่วยผมเลย
จอน ขอโทษจอน โอ
ตอน้ที่เก็บอยู่ทางทันเนลเนี่ย
จอนขอโทษจอน
ตอนตายเลยครับ ไก่
โอ้ยยังซื้อ M4A4 ไม่ได้เลยครับ
ดูหน้าผมหน่อยผมโคตรซีเรียสเลย
บอกได้คำเดียวครับจอน
ครับ
ตายครับ
<laughs> ทำไม พี่พูดอย่างนั้น
wave ที่3ครับผม wave หนึ่งประมาณเดี๋ยวก่อนนะ1 2 3 4 5 ตัว
5 ตัวผมตามปกติเลยครับผม
5ตัวแต่รู้สึกว่าความยากของบอทจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอ้มาถึงเข้าหัวจอนเลย โอ้
จอนพูดเล่นใช่ไหมปอน
จอน
ที่หมายแล้วกู
ลาก่อยอ้าว
โอ้ยแฟดด้วยครับจอน
ดีด้วยครับ เอาว่ะครับเอาว่ะ
อีก2ตัวครับผม
นี่นะออสนะออสนะออสยังไง
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
นะออส
เอาแล้วครับผม
ความสวยงามแล้ววันนี้จอนมาโชว์กากให้ดูครับ
ช็อตกันไป
ไม่เอาเอาปืนไป
มาแล้วครับผมปืนที่ต้องทำภารกิจของน้า M4A4 ครับผม
ครับผม
ซื้อไฟมาเผาแม่ง
เขาไม่ เบิร์น
เฮ้ยทำไมจอนเลือดเหลือแค่นั้นวะ จอนแอบเลยแอบเลยแอบเลย
โอ้ แอบแล้วแอบแล้ว ทำไม
โอ้โหเฮ้ย
แม่งแม่นมากอ่ะ
จอนแอบไว้นะ
หน้าประตูหน้าประตู เฮ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะ
เฮ้ย
แม่ง
จอน
จ้า กระดึ๊บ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 
จอนเล่นอะไรของมึงเนี่ย
จอนเล่นอ่อน วันนี้จอนอ่อนนะครับผมวันนี้ก็มาดูทางน้าบ้าง
ตอนนี้นะก็ซุ่มตุ๊ดไปก่อนครับโอ้โห
โอ้โหต้มตุ๊ดครับผมจอนไม่มีตังค์ซื้อปืนแล้วครับจังหวะนี้
จอนแม่งไม่ช่วยอะไรเลยครับผม
เอา มาทีหลังเขาเรียกว่าคนหล่อนะ เอา
อย่าลืมซื้อไฟเฟยมาเผาอะไรมันบ้าง
เบิร์นแม่งครับผม ก็ คลิปนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับผู้คนที่ เล่นเก่งนะครับผมเพราะจะทำให้อารมณ์เสียได้
อาจจะมีหงุดหงิดบ้างเล็กน้อยเลยครับผมหัวร้อนเป็นธรรมดา
ว่าทำไมไม่ยิงทำไมไม่เข้าหัว บอกเลยครับ เพิ่งหัดเล่นครับ
อีกตัวหนึ่งครับอย่าไปล่ามันนะปล่อยมัน นี่ครับผม
นี่
แน่นอนจริงๆครับผม
ทำไมจอนแค่7เองวะ เอาดีกว่า
นะเหลือ ใช้ M4 ฆ่าอีก8ตัว แฟดไม่มีผลนะครับผมอิมมูน
เฮ้ย
ระวังออฟนะรู้สึกเว็บนี้จะมีออฟมาด้วย
เนี่ย
เฮ้ยเหลือนะยิงบ้าง
เหลือให้น้ายิงบ้าง เหลือให้น้ายิงบ้างบอก ผมอยากไปเอา snipe อ่ะนะคุณคอยผมหน่อย
โอ้โห น้ำแม่งรั่วมัวมั่วตัวไอ้ขออ้าว
อ้าวจอนจะวิ่งไปเก็บ snipe
โอ้โหเกือบตายกู
จอนจะวิ่งไปเก็บ snipe ตายเอง ตายผีแล้วนะครับผม ตอนได้ปืนโปรดแล้วครับผม <laughs> ได้ปืนโปรดแล้วนะครับจังหวะนี้
เหลือกี่ตัววะเนี่ย M4 เมื่อกี้เก็บไป2เหลืออีก6ขอบ้างขอบ้าง อุ้ย snipe op ปะเนี่ย
อู้เลิกเลิกเลิกเหลือที่6เลิกเลิก
Deploying flashbang. Flashbang.
เฮ้ยนะขอโทษ
ตรงไหน
เออนี่ไง
เฮ้ย reload
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหตัวครับตัวครับตัวครับ
ตัว โอ้โห
โอ้
ยาว
โอ้น้าเกือบตาย
จอน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับจอนก็ตายอีกแล้ว
นี่คือ
จอนไม่ตายทุกเวฟเลยครับ พอผมจะเล่นแบบ play safe แล้ว
เหลือ3เว้ยเหลือ3อุ้ยมันเริ่มเก่งขึ้นแล้วครับมันบอกว่า
ใช่เลย
advancing จอยแอบไว้จอยแอบไว้
ทำตอนแอบ
หาที่กำบังไว้หน่อย จะแฟดไปให้
แอบพอยัง
อุ้ยออฟมา มึงเอาเครื่องทุนแรงไป มึงเอาเครื่องทุนแรงไป
โอ้จอนจะตายจอนจะตาย จอนจะตาย ตายอย่าบัง
อะไรของกูเนี่ย
หัวเพื่อนครับยิงหัวเพื่อน
4% เอาลบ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 
ยิงหัวเพื่อนคือดีงาม โอ้โหจอนเก็บหมดนะครับจอนเอสนะครับผม
โอ้
snipe แล้วครับ
เหลือ2ตัวเว้ย
คือดีงามครับผม ครับ
ขาวครับผม
ข่าวคู่
จอนเลือดเหลือเท่าไหร่
จ อนเหลือ50
โอ้โหจอนแอบเลย
ดูประตูให้ จอนด้วย
Throwing flashbang.
แฟดจอนอีก ไหนนะอ๋อทำอย่างนี้
โอ้ยโอ้ยจอนหนาตายจอน
โอ้ยเจ็บประ
หนาตาย จอนมึงให้รอดนะมึงตัวเดียวจอนตัวเดียว <laughs>
โอ้ เดี๋ยว
ไอ้จอนมึงเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ตายวะ
ไอ้จอน ไอ้จอน
โอ้ลูกหมดฮัลโหล
เดี๋ยวโดนตัวเองหรอไอ้
ตัวเองก็วะ
reload ดิ
ตายแล้วจอนเล่นอะไรก็ไม่รู้
นู่นไกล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 
อ๋อเห็นละ
ไอ้จอน
จ้า มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มัน reload อยู่ขวาขวานั่นแหละตรงนั้นแหละหลังกล่องอะ
เอ้ย งอกมาดิ
ยังไงยังไงยังไงมันแอบอยู่แอบอยู่มันอะเห็นป่ะโอ้ยดูแม่งดิโอ้ยเยอะ
ไม่ใช่อะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยมึงตายแล้วมึงตายแล้วโอ้โห รอดไปตัดเลย ไอ้จอน
วันนี้จอน
ไอ้ชั่ว
ไม่มันต้องเสียวไงถ้าไม่เสียวมันคุณผู้ชมเสียทาง
โอ้โห แม่ง กูไม่น่าเล่นใกล้เลย
น้ำผิดตั้งแต่มาเล่นกับจอนแล้ว
เหลืออีกตัวเดียวเองเนี่ย
เดี๋ยวอะไรอ๋อยิงอีกตัวหนึ่งฮะ
จะได้เปลี่ยนปืนแล้วปืนนี้ไม่ไหววะ
แล้ว
โอ้ยโอ้ยเหลือ15ไอ้เหี้ย
นายตัวนะมันเจ้าหัว มันเจ้าหัว
โอ้ ขอบคุณมากครับ
เอ้
จบภารกิจ
โอ้ได้กล่อง
โอ้ยจอนได้โคม่า2 อะไรกันอะไรกัน
โคม่าครับผมก็
จอนต้องเอาตังค์ที่ขายเขากล่องมาให้น้านะครับ
น้ำเป็นไข่
อ่ะเราก็จบแล้วครับจบแล้วสวัสดีครับผมขอบคุณมากที่รับชม
ก็ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายครับผม